มีอะไรก็พูดมา เอ้า แต่ถ้าเรื่องเงินฉันไม่ให้นะถ้าคิดจะมาเบิกเงินล่วงหน้าฉันไม่ให้แล้ว
อ่ะ
อ่ะ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ก็เตรียมกับข้าวให้พี่ไงข้าวไข่ต้มเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ขอบคุณมากแล้วเตรียมน้ำพี่ยัง
นี่จ้า พี่ดิวกินข้าวกับไข่ต้มทุกวันเลยอ่ะพี่ไม่เบื่อบ้างเหรอ
เราประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะใหม่ อีกเทอมเดียวใหม่ก็จะเรียนจบแล้วนะ
หนูใกล้จะเรียนจบแล้ว จริงๆถ้ามันทำให้พี่ดิวลำบากมากขนาดเนี้ย หนูไม่เรียนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่ทำตามคำสั่งที่แม่สั่งไว้ก่อนเสีย ไปละพี่ทำงานก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปสาย
จ้ะ
อ้าวยามดิวนี่ก็เลิกงานแล้วเนี่ยยังไม่กลับบ้านอยู่แล้วเนี่ย
ผมทำโออะครับ แล้วป้าล่ะครับยังไม่กลับเหรอครับ
กำลังจะกลับอยู่พอดีก็เลยแวะมาทักทายไงงั้นป้ากลับก่อนนะ
ครับผม
พี่ดิวหนูกลับมาแล้ว
อ้าว มาแล้วทำไมไม่บอกพี่ก่อนอ่ะ
ก็กะว่าตอนเย็นเนี้ยจะกลับบ้านพร้อมพี่ดิวไง
งั้นเหรอ
พี่ดิว เกรดหนูออกแล้วนะอีกนิดเดียวอ่ะหนูก็จะจบแล้ว
โอ้โห สี่หมดเลยเหรอ่ะเนี่ย อีกเทอมเดียวก็จบแล้วนะ พี่กำลังจะเลิกงานกันเดี๋ยวพี่ทำโอชั่วโมงหนึ่งก็จะกลับแล้ว
จ้ะ
นี่มัวคุยอะไรอยู่นี่ฮะ ไม่รู้หรอว่าฉันกำลังจะกลับบ้านอะ ทำงานได้แย่มาก เดี๋ยวไปขนของก็ไปใส่ท้ายรถฉันด้วย
ได้ครับ
แล้วนี่ใครล่ะ
น้องสาวผมเองครับ
แล้วทำไมมาคุยกันเวลางานฮะ รีบไปขนของแล้วก็ใส่ท้ายรถฉันได้แล้ว
พี่ดิวเดี๋ยวหนูไปรอพี่ที่หน้าบริษัทนะ
ไปได้แล้ว
ครับ
เข้ามาได้ มาหาฉันมีอะไรเหรอยามดิว
เออ
ไม่ต้องมาเออมาเออหรอกมีอะไรก็พูดมาเอา แต่ถ้าเรื่องเงินฉันไม่ให้นะถ้าคิดจะมาเบิกเงินล่วงหน้าฉันไม่ให้แล้ว
ผมไม่ได้มาเบิกล่วงหน้าครับแต่ผมจะมาขอยืมเงินคุณอายอะครับ
ไม่ได้มาเบิกล่วงหน้าแต่จะมายืมเงินส่วนตัวฉันเนี่ยนะ นี่ นายเป็นคนยังไงกันเนี่ยฮะ
ผมจำเป็นนะครับพอดีว่าน้องสาวผมเทอมนี้เรียนเป็นเทอมสุดท้าย แล้วผมจะต้องหาเงินจ่ายค่าเทอมน้องภายในอาทิตย์นี้ครับผมไปหายืมไม่ทันนะครับ
แต่ยืมเงินส่วนตัวเนี่ยมันไม่มากไปหน่อยเหรอ แค่เบิกล่วงหน้าฉันยังไม่ให้เลยแล้วจะมายืมเงินฉันเนี่ยคิดว่าฉันจะให้หรือไง
ผมขอร้องนะครับผมจำเป็นจริงๆอะครับคุณอาย
ถ้าครั้งนี้ฉันให้นายยืมครั้งหน้านายก็ต้องมายืมฉันอีก คิดว่าฉันไม่รู้หรือไง
งั้นไม่เป็นไรครับผมไม่รบกวนคุณอายแล้วครับ ขอตัวนะครับ
คนสมัยนี้นี่มันยังไงเนี่ยฮะ คิดจะยืมก็ไม่ยืมกันง่ายๆแบบนี้แน่นะ
โอ้ย ได้เวลากินข้าวแล้วเรา เอ้ยหอมจังเลยปลาทูเค็มตัวนี้ เอาดิวมานั่งกินข้าวกับป้าเร็ว
ไม่ดีกว่าครับ
มาเถอะนาจะมามุ่งมาไม่อะไรนั่งลงนั่งลง เอ้าแล้วทำไมเองเป็นอะไรเนี่ยดูหน้าตาพักนี้ดูเครียด
ไม่มีอะไรครับ
เองอย่ามาโกหกป้าเลยป้านี่ดูตาเดียวก็รู้แล้ว เครียดเรื่องงาน หรือเรื่องเงินฮะ
คือน้องดิวกำลังจะจบอะครับเทอมนี้ แล้ว ดิวจะต้องจ่ายค่าเทอมให้น้องภายในอาทิตย์นี้ครับแต่ดิวยังไม่มีเงินเลยครับ
แล้วเองไปถามยืมคุณอายเขาหรือยังเนี่ย
ผมไม่ถามมาหมดแล้วครับป้าคุณอายผมก็ถามแล้วไม่มีใครให้ผมยืมเลยครับ อันนี้ผมเข้าใจนะครับ ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
เอาแล้วขาดเหลือเท่าไหร่ล่ะ
1,000ครับ
1,000เดี๋ยวเอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวป้าน่ะจะให้แกยืมกันแล้วกัน
จริงเหรอครับป้าขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ว่าแต่ ป้าจะมีเงินพอใช้เหรอครับ
เออ ป้าน่ะประหยัดเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ป้าเนี่ยฟังจากชีวิตของเองแล้วน่ะชีวิตของเองน่ะมันน่าสงสาร อนาคตของน้องสาวแกน่ะสำคัญกว่านะ ถือซะว่าเงิน1,000เนี่ยป้าไปเอาคืนก็แล้วกัน ป้าให้เองนะ
ครับ
เดี๋ยวนะแค่นี้1,000เดียวเองอะ
ขอบคุณครับ
จ้า มากินข้าวกับป้ากันแล้วกัน
ค่ะเพิ่งจะเซ็นสัญญาไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ อ๋อได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เจ้านายครับ คนที่เจ้านายให้ผมไปตามหาเนี่ยผมหาเจอแล้วครับ
ดีแล้วค่ะแล้วพิธีอ่ะหาเขามาได้หรือเปล่าคะ
อ๋อได้ครับ
งั้นพิธี
ให้พี่เขาไปรอที่ห้องประชุมใหญ่ได้เลยค่ะ
อ๋อได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณป้านั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อเจ้านายมาพอดีครับเชิญนั่งนี่ครับเจ้านาย ขอตัวก่อนนะครับ
ป้าคะ จำหนูได้ไหมคะ
หนูใช่ไหมจ๊ะที่ให้คนขับรถน่ะไปตามป้ามาเป็นแม่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะหนูเป็นน้องสาวของยามคนนั้นนะคะป้า
ยาม
ยามที่ยืมเงินคุณป้าไป 1,000 บาทเมื่อ10 ปีก่อนนะคะจำได้ไหมคะป้า ถ้าหนูไม่มีป้าในวันนั้นน่ะหนูคงไม่มีวันนี้หรอกค่ะป้า
คือน้องดิวกำลังจะจบอะครับเทอมนี้
อืม
แล้ว ดิวจะต้องจ่ายค่าเทอมให้น้องภายในอาทิตย์นี้ครับแต่ดิวยังไม่มีเงินเลยอะครับ
เออแล้วเองไปถามยืมคุณอายเขาหรือยังเนี่ย
ผมไม่ถามมาหมดแล้วครับป้าคุณอายผมก็ถามแล้วไม่มีใครให้ผมยืมเลยครับอันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อืม เออ เอาแล้วขาดเหลือเท่าไหร่ล่ะ
1,000ครับ
1,000เฮ้ยเออเดี๋ยวเอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวป้าน่ะจะให้แกยืมก็แล้วกัน
จริงเหรอครับป้า
เออ
ขอบคุณครับ
อ๋อ ป้าจำได้แล้วค่ะ ตกลงหนูจะให้ป้ามาเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆถ้าป้าไม่อยากเป็นแม่บ้านก็ได้นะคะไม่เป็นไรหนูอยากจะให้เงินเดือนป้า50,000นะคะเพื่อเป็นการตอบแทนป้าด้วยค่ะ
โอ้ยหนูมันเยอะไปค่ะป้าน่ะรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะหนู
ป้าคะมันไม่มากไปหรอกค่ะพี่ดิวพี่ชายของหนูอ่ะเขาบอกหนูไว้เสมอเลยนะคะป้าบอกว่าถ้าใครมีบุญคุณกับเราอ่ะเราก็ต้องตอบแทนคุณค่ะ
ยังไงป้าก็ขอบคุณหนูมากๆเลยนะจ๊ะ เอ๊ะว่าแต่ยามดิวเขาไปไหนล่ะคะ
พี่ดิวเหรอคะ พี่ดิวพี่ดิวมานี่เร็ว พี่ดิวพี่ดิวจำป้าได้ไหม
อ๋อป้ามด ผมให้คนไปหาป้าตั้งหลายที่อะครับแต่ไม่พบป้าเลยผมดีใจมากๆเลยได้เจอป้าวันนี้ครับ
เออไอ้ดิวข้าก็ดีใจเหมือนกันว่ะเฮ้ยนี่เอ็งยังเป็นยามอยู่เหรอวะเนี่ยฮะ
โหยป้าหนูก็ไม่อยากให้พี่ดิวเขาเป็นยามหรอกค่ะอยากให้เขาอ่ะเป็นประธานกิตติมศักดิ์ไปเลยค่ะแต่พี่ดิวนั่นแหละบอกว่าอยากเป็นยามมากกว่าทำแล้วมันสบายใจหนูก็เลยต้องยอมอะค่ะป้า
จ้ะ
ป้างั้นป้ามดย้ายมาอยู่ผมไหมไม่ต้องมาเป็นแล้วแม่บ้าน
ไม่ได้หรอกค่ะคุณดิวให้ป้าเป็นแม่บ้านเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ
ถ้าป้าอยากเป็นแม่บ้านอ่ะก็ได้ค่ะแต่ว่าเงินเดือนอ่ะก็50,000นะคะป้าตกลงไหม
<laughs> ตกลงจ้า
พี่ทีคะ
ครับผม
เข้ามานี่หน่อยค่ะ พี่ทีเดี๋ยวไปจัดเตรียมห้องให้คุณป้ามดด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับว่าแต่จัดตรงห้องแม่บ้านใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะจัดติดกับห้องประธานกิตติมศักดิ์เลยค่ะ
อ๋อครับได้ครับ
ค่ะ
<laughs>